สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ท้าทายมาก ๆ เลยครับ คือการเป็นผู้นำสถานศึกษาในยุคศตวรรษที่ 21 เนี่ยแหละครับ คือโลกมันเปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ จะบริหารโรงเรียนยังไงให้ก้าวทันแล้วก็ พัฒนาไปสู่ความเป็นเลิศได้
เป็นคำถามสำคัญมากเลยค่ะ ยุคนี้ผู้บริหารเจอความท้าทายรอบด้านจริง
ครับ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกหาคำตอบกันจากเอกสารทางวิชาการเรื่อง ภาวะผู้นำกับการบริหารสถานศึกษาในศตวรรษที่ 21 นะครับ เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดออกมาให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่า คุณสมบัติ บทบาทสำคัญของผู้นำยุคใหม่ที่จำเป็นจริง ๆ เนี่ย มันมีอะไรบ้าง
ๆ น่าสนใจค่ะ
งั้นเราเริ่มจากภาพกว้างๆก่อนเลยไหมครับ ไอ้ครีว่า ภาวะผู้นำในศตวรรษที่ 21 ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ยครับแก่นของมันคืออะไรครับ เห็นว่าในแผนระดับชาติก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย
ใช่ค่ะ คือภาวะผู้นำยุคใหม่เนี่ยมันถูกให้ความสำคัญมาก เพราะโลกมันเปลี่ยนไปเยอะนะคะ เอกสารก็ชี้ว่าผู้นำต้องมีคุณสมบัติที่ตอบโจทย์ความเปลี่ยนแปลงนี้แหละค่ะ ถ้าให้สรุปคุณลักษณะสำคัญสำคัญที่จำเป็นมากๆสำหรับผู้บริหารโรงเรียนนะคะ ก็อาจจะแบ่งเป็นกลุ่มๆได้ค่ะ กลุ่มแรกเลยก็คือเรื่องวิสัยทัศน์กับทิศทาง คือต้องมองไปข้างหน้าได้ เห็นภาพอนาคตของการศึกษากำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วก็ต้องกล้าตัดสินใจด้วยนะคะ โดยเฉพาะเวลาต้องนำการเปลี่ยนแปลง
ครับครับ การมองเห็นอนาคตนี่สำคัญจริง
อีกกลุ่มที่ขาดไม่ได้เลยคือทักษะด้านคนค่ะ อันนี้สำคัญมาก
ๆ เรื่องคนนี่เอง
ใช่ค่ะ ต้องสร้างแรงจูงใจให้ทีมงาน ทั้งครู บุคลากร ให้เขารู้สึกมีพลัง อยากทำงาน สื่อสารเก่งมากๆ อันนี้จำเป็นเลย ต้องคุยได้กับทุกคนนะคะ ทั้งในโรงเรียน นอกโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน แล้วก็ต้องใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารให้เป็นด้วย
ใช้เทคโนโลยีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ คุณธรรม ความซื่อสัตย์ค่ะ ต้องโปร่งใสตรวจสอบได้
อืม อันนี้เป็นแกนหลักเลย
เปลี่ยนค่ะอ๋อแล้วก็มีเสริมอีกนิดนึงค่ะ เอกสารบอกว่าในยุคที่มันแบบว่าเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ หรือที่เรียกว่า disruption เนี่ย ผู้นำต้องมีอีก 4 อย่างเพิ่มมาด้วย
มีอะไรบ้างครับ
คือต้องถ่อมตัว humble พร้อมรับฟังคนอื่น ปรับตัวเก่ง adaptable ตามสถานการณ์ให้ทัน มีวิสัยทัศน์ visionary ถึงแม้จะมีความไม่แน่นอนสูง และสุดท้ายคือสร้างการมีส่วนร่วม engage ให้ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งตลอดเวลาค่ะ
โอ้โห ครบเครื่องเลยนะครับ ทั้งเรื่องวิสัยทัศน์ ทิศทาง เรื่องคน เรื่องคุณธรรม แถมยังต้องปรับตัวเก่งอีก แล้วคุณสมบัติเยอะแยะเหล่านี้เนี่ยครับ มันจะถูกนำมาใช้จริงในการบริหารโรงเรียนได้ยังไง แนวคิดเรื่องภาวะผู้นำเชิงกลยุทธ์ที่พูดถึงในเอกสารเนี่ยมันเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ภาวะผู้นำเชิงกลยุทธ์เนี่ยแหละค่ะ คือตัวเชื่อมสำคัญ มันคือความสามารถในการเอาวิสัยทัศน์ที่มองเห็น มาแปลงให้เป็นแผนปฏิบัติที่จับต้องได้ค่ะ คือต้องมองการไกลอย่างมียุทธศาสตร์นั่นเอง แต่ก็ต้องมีความยืดหยุ่นมาก ๆ ด้วยนะคะ เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนตลอดเวลา ทั้งนโยบาย เทคโนโลยีใหม่ ๆ หรือความต้องการของชุมชนที่เปลี่ยนไป
ยืดหยุ่นด้วย
ค่ะ ทีนี้บทบาทสำคัญของผู้นำเชิงกลยุทธ์ในโรงเรียนเนี่ยหลักๆ ก็จะมีอยู่ 4 อย่างค่ะ 1 คือการกำหนดทิศทาง direction setter อันนี้ชัดเจน คือวางวิสัยทัศน์เป้าหมายระยะยาวของโรงเรียน
ครับ
2 คือการคิดเชิงกลยุทธ์ strategic thinking อันนี้คือการลงรายละเอียดแล้วค่ะ ต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของโรงเรียน หรือที่เราคุ้นเคยกันคือ SWOT analysis นะคะ
อ๋อ SWOT ที่ดูจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค
ใช่ค่ะ ดูพวกนี้เพื่อมาวางแผนจัดสรรทรัพยากร หรืออาจจะพัฒนาหลักสูตรให้มันตอบโจทย์มากขึ้น 3 คือการสื่อสาร communicator สำคัญมาก ต้องถ่ายทอดวิสัยทัศน์ แผนต่างๆ ให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน แล้วก็อยากมีส่วนร่วมอยากเดินไปด้วยกัน
ทำให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกัน
ใช่ค่ะ และสุดท้าย 4 คือการสร้างแรงบันดาลใจ inspiration ค่ะ ต้องกระตุ้นปลุกพลังให้ทีมงานทุ่มเทเพื่อเป้าหมายร่วมกันให้ได้
ฟังดูเป็นระบบเป็นขั้นตอนดีนะครับ การวางแผนกลยุทธ์แบบนี้ แต่ก็นั่นแหละครับในโลกความจริง เวลาจะทำอะไรใหม่ ๆ หรือจะเปลี่ยนแปลงอะไรในโรงเรียนเนี่ยมันมักจะไม่ง่ายเลย มักจะมีแรงต้านเสมอ เรื่องนี้ในเอกสารว่ายังไงบ้างครับ
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ เอกสารก็ชี้ให้เห็นเลยว่า การเปลี่ยนแปลงมันมีหลายระดับนะคะ มีตั้งแต่แบบค่อยๆ ปรับปรุงพัฒนาไปทีละนิด developmental หรือแบบเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบใหม่เลย transitional หรือบางทีก็เป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่ transformational ซึ่งแน่นอนว่าไม่ว่าแบบไหนก็มักจะเจอแรงต้านไม่มากก็น้อยค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ดังนั้นผู้นำยุคใหม่เนี่ยบทบาทสำคัญอีกอย่างก็คือต้องเป็นผู้จัดการการเปลี่ยนแปลงที่ดีด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วการเป็นผู้จัดการการเปลี่ยนแปลงที่ดีนี่ต้องทำยังไงครับ โดยเฉพาะเวลาเจอคนที่ไม่เห็นด้วย หรือยังไม่พร้อมจะเปลี่ยนเนี่ย เราจะรับมือยังไงดี
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องเข้าใจธรรมชาติของแรงต้านก่อนค่ะ ว่ามันมีที่มาที่ไปหลายๆ เอกสารก็แบ่งกลุ่มคนไว้คร่าวๆนะคะ เช่น กลุ่ม Pilots อาจจะอยากลองแต่ยังไม่แน่ใจ กลุ่ม Intellectuals ที่ต้องการข้อมูลเหตุผลเยอะๆถึงจะยอมรับ หรือกลุ่ม Late Bloomer ที่อาจจะปรับตัวช้าหน่อย หรือกลุ่ม Traditionalist ที่คุ้นเคยกับวิถีเดิมมากๆ ไม่อยากเปลี่ยน
อ๋อ มีหลายแบบเลย
ใช่ค่ะ พอเราเข้าใจที่มาแล้วเนี่ย ทักษะสำคัญที่ผู้นำต้องใช้ก็คือ อย่างแรก การอำนวยการเรียนรู้ facilitation ค่ะ คือต้องเปิดพื้นที่ปลอดภัย ให้ทีมได้เข้ามาพูดคุย ซักถาม แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ให้เขารู้สึกมีส่วนร่วมในการหาทางออกด้วยกัน ไม่ใช่แค่รับคำสั่ง
การมีส่วนร่วมนี่เอง
ใช่ค่ะ และอีกทักษะที่สำคัญมาก ๆ คือการเล่าเรื่อง storytelling ค่ะ
เล่าเรื่องยังไงครับ
คือการสื่อสารเหตุผลความจำเป็นของการเปลี่ยนแปลงผ่านการเล่าเรื่องที่มันจับใจค่ะทำให้คนเข้าใจว่าทำไมต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วจะได้อะไรดีขึ้น สร้างทัศนคติเชิงบวก แล้วก็ทำให้ทุกคนเห็นภาพความสำเร็จร่วมกันได้ชัดเจนขึ้น
อ๋อ ใช้เรื่องเล่าสร้างความเข้าใจ สร้างแรงบันดาลใจ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันช่วยลดแรงต้านได้เยอะ
ฟังมาทั้งหมดนี่ รู้สึกเลยครับว่าผู้นำสถานศึกษายุคใหม่นี่ ต้องมีทักษะเยอะมากจริง ๆ นะครับ ทั้งคิด ทั้งทำทั้งสื่อสาร ทั้งบริหารคนบริหารการเปลี่ยนแปลง ถ้าจะให้สรุปภาพรวมอีกครั้งสำหรับการขับเคลื่อนโรงเรียนไปสู่ความเป็นเลิศอย่างแท้จริงเนี่ย อะไรคือแก่นหรือคุณสมบัติที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ
ถ้าให้สังเคราะห์เป็นภาพสุดท้ายนะคะ ผู้นำสถานศึกษาที่ยอดเยี่ยมในยุคนี้เนี่ยคือต้องเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆค่ะ ต้องมีคุณธรรมเป็นแกนกลางที่มั่นคง มีวิสัยทัศน์ที่มองไปข้างหน้าชัดเจน สามารถวางแผนและลงมือทำอย่างมีกลยุทธ์ แล้วก็ต้องสื่อสารสร้างความเข้าใจสร้างแรงบันดาลใจได้ดีเยี่ยม และที่สำคัญมากๆเลยคือ ต้องสามารถนำพาองค์กรฝ่าฟันการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ไปให้ได้ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายสูงสุดอันเดียวกันค่ะ คือการทำให้สถานศึกษาของเรากลายเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ Learning Organization อย่างแท้จริง
องค์กรแห่งการเรียนรู้
ใช่ค่ะ คือที่ที่ทุกคนตั้งแต่ผู้บริหาร ครูบุคลากร ไปจนถึงนักเรียน พร้อมที่จะเรียนรู้ ปรับตัว และพัฒนาไปด้วยกันตลอดเวลา
ชัดเจนมาก ๆ ครับ สรุปคือการจะเป็นผู้นำสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ ต้องทั้งคิดเชิงกลยุทธ์ ปรับตัวให้ไว แล้วก็ต้องมีทักษะเรื่องคน เรื่องการสื่อสาร เพื่อนำองค์กรไปสู่ความเป็นเลิศให้ได้จริง
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
ๆ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันไปพอสมควรเลยนะครับ ได้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย
ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สุดท้ายนี้อาจจะขอทิ้งคำถามชวนคิดไว้สักหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ น่าสนใจครับ
คือจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย เราเห็นแล้วว่าการพัฒนาคนหรือ human capital และการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ยมันสำคัญมากๆเลยคำถามที่อยากชวนคิดต่อก็คือ แล้วอะไรคือการปรับเปลี่ยนกรอบความคิดหรือ mindset shift ที่สำคัญที่สุด ที่ผู้บริหารสถานศึกษา โดยเฉพาะท่านที่อาจจะคุ้นเคยกับแนวทางบริหารแบบเดิมๆเนี่ยจำเป็นต้องสร้างขึ้นในตัวเอง เพื่อที่จะก้าวข้ามไปสู่การเป็นผู้นำในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างเต็มศักยภาพจริง
โอ้ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ ไม่ได้มีคำตอบสำเร็จรูป แต่ชวนให้กลับไปทบทวนตัวเองจริง ๆ ก็ฝากคำถามนี้ไว้ให้ผู้ฟังทุกท่านได้ลองนำไปขบคิดกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ๆ ขอบคุณค่ะ